สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OPOL Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆไอ้ยาแอดกลับมาแล้วนะจ๊ะวันนี้มีข่าวน้องลิซ่าถึง 2 ข่าวแบบ 2 ข่าวใหญ่นะจ๊ะมาฝากเพื่อนๆกันแล้วนะตื่นเต้นกันหรือเปล่าแอดเนี่ยทำไปก็ตื่นเต้นไปจริงๆนะครับเริ่มจากข่าวที่ธรรมดาธรรมดาเบาๆกันก่อนนะจ๊ะของน้องลิซ่าของเรานั้นที่ตอนนี้ไปติดเป็น 5 อันดับคนไทยที่นึกถึงมากที่สุดเมื่อพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองจ้าซึ่งถือเป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลในการสร้างและผลักดันซอฟต์พาวเวอร์และก็เป็นไปตามคาดนะจ๊ะที่อันดับที่ 1 ของเรานั้น ก็คือน้องลลิสามโนบาหรือน้องลิซ่าของเรา ซึ่งเขาก็มีการเขียนบทความขึ้นมาเลยว่า ไม่ว่าน้องลิซ่าจะหยิบจับอะไรก็กระตุ้นพลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปหมด ล่าสุดสวมชุดแบรนด์ไทยอาสวารับพระราชทานเครื่องราชจากคิงชาลส์ที่ 3 สวยสง่าดุจเจ้าหญิงต่อสายตานานาชาติ แล้วก็อันดับต่อๆไปก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับก็เป็นพี่บัวขาวของเรา พี่โทนี่จา คุณพิธาหรือพี่เบนร่านะจ๊ะซึ่งแต่ละคนเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ประมาณนี้น้องลิซ่าของเราอยู่ที่ 63.3% พี่บัวขาว 36.2% พี่จาพนม 32.4%นะโอ้โหสองคนนี้เนี่ยน่าจะมวยๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะจ๊ะส่วนคุณพิธานะครับ 23.3% ส่วนพี่เบลล่าของเรานะจ๊ะก็ 18.1% นะจ๊ะอ๋อเจ้าอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆก็ต้องถือว่าน้องลิซ่าของเราก็ขอมาแรงแซงทางโค้งกันนิดนึงนะจ๊ะจริงๆก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์มานานแล้วก็มามีบทความอย่างเป็นทางการเขียนถึงน้องลิซ่าแบบจะๆแบบนี้ เราก็ต้องเอามาอ่านให้ฟังนะจ๊ะว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างแบบเกือบ 2 เท่านั้นเพื่อนนะ ส่วนอีกอันครับก็ต้องบอกว่าเป็นเพจที่เรารักเช่นเคยนะจ๊ะเพจที่ชื่อว่าก้าวกระบี่เดียวดายนะครับซึ่งแอดเนี่ยรู้สึกว่าบทความเขาเนี่ยเขียนถึงน้องลิซ่าของเราได้ดีมากๆเลยอยากจะมาอ่านให้ฟังแต่ไม่อ่านทั้งหมดนะเพราะว่ามีบางช่วงบางตอนของบทความเนี่ยอาจจะมีการเขียนถึงศิลปินคนอื่นๆเพราะฉะนั้นแอดจะขอเน้นย้ำไปที่การอ่านบทความที่เกี่ยวกับน้องลิซ่าของเราก็แล้วกันนะจ๊ะต้องบอกกันไว้ก่อนเนาะส่วนใครจะไปอ่านเต็มๆก็ไปกันได้เลยจ้ะที่ก้าวกระบี่เดียวดายนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเขาก็มีการเขียนถึงน้องลิซ่ากับ weibo ไว้ว่าเป็นอีกบทความหนึ่งที่ต้องเขียนถึงน้องลิซ่าอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เขียนถึงมานาน แต่ทุกวันนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นคำตอบแล้วว่า ไม่มีอะไรหยุดความนิยมในตัวของน้องลิซ่าได้อีกแล้ว เมื่อช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานั้น มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าการปิดบัญชี weibo ของลิซ่านั้นเชื่อมโยงกับการแสดงของน้องลิซ่าที่คาบาเร่ Crazy Horse ในปารีสกฎหมายจีนเนี่ยก็ห้ามมิให้คนงานในอุตสาหกรรมบันเทิง มีส่วนร่วมหรือส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ ซึ่งแท้จริงแล้วนะครับก็ไม่มีใครทราบได้หรอกขอรับ ว่าทางจีนได้ปิด หรือว่าทางค่าย YG ปิดเอง เนื่องจากน้องเนี่ยไม่ต่อสัญญากับ YG แต่กระนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับชื่อเสียงและความนิยมของน้องในจีนเลยแม้แต่น้อย ข้าพเจ้าสังเกตจากยอดติดตาม IG ของน้องเนี่ยที่มีการพุ่งสูงมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่มีข่าวว่าปิดบัญชี weibo ของน้องเนี่ยแน่นอนว่าแฟนๆชาวจีนของน้องเนี่ยก็ใช้วิธีการมุดใต้ดินนะจ๊ะมาเพื่อตามน้องลิซ่าใน IG แทน ซึ่งทำให้ยอด engage ของน้องลิซ่าใน IG มียอดผู้ติดตามพุ่งสูงถึงเกือบจะ 100 ล้านคนกันไปแล้วนั้นเพื่อนนะ และน้องลิซ่าเนี่ยก็กลายเป็นศูนย์กลางความสนใจบน weibo ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่โดดเด่นของประเทศจีนอีกครั้งในวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากที่น้องเนี่ยปรากฏตัวในงานเลี้ยงทางสหราชอาณาจักรเพื่อต้อนรับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งสมาชิกของ blackpink ทั้ง 4 คนต่างก็สง่างามทุกคนใส่ชุดเดรสสีดีไซเนอร์ชื่อดังอย่างไรก็ตามใน keyword สไตล์งานเลี้ยงของลิซ่ากลายเป็นหัวข้อที่มีผู้อ่านมากที่สุดอย่างรวดเร็วในหมวดหมู่บันเทิงโดยมียอดดูมากถึง110 ล้านครั้งจากการปรากฏตัวไม่นานเท่านั้นเองนะจ๊ะและเพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาน้องลิซ่าของเราก็ถล่ม Weibo อีกครั้งนะเมื่อชื่อ #LISA กลายเป็นกระแสอันดับหนึ่งบน Weibo และมียอดการอ่านสูงขึ้นไปอีกถึง 130 ล้านครั้งกันไปเลยจ้าเพียงแค่น้องเนี่ยเข้าไปชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาและการถล่ม Weibo 2 ครั้งใน 1 สัปดาห์สะท้อนให้เห็นว่าแฟนๆชาวจีนเนี่ยยังสนใจในตัวน้องลิซ่าอย่างสูงแม้ว่า Weibo ส่วนตัวของน้องจะถูกปิดไปแล้วก็ตามหากจะย้อนไปในอดีตนะครับเขาก็บอกรัฐบาลจีนที่มีการแบนศิลปินในประเทศจีนของตัวเองนั่นแหละที่มีการแสดงหนังแบบว่าเร่าร้อนอะไรก็ว่าไปเขาก็เลยการแบนไปนั่นเองจ้าแต่ตรงนี้แอดขอข้ามไปอ่านของน้องลิซ่ากันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะซึ่งเขาบอกว่าการปรากฏตัวของน้องลิซ่าที่ถล่ม Weibo ในภาพ1สัปดาห์นับว่าน่าสนใจอย่างยิ่งต้องเรียนตามตรงเลยว่าหากมองว่าการที่น้องถูกแบนเพราะการแสดงคาบาเร่ Crazy Horse ในปารีสนั้นเป็นความผิดเกี่ยวกับการส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศนั้นก็นับว่าเป็นการไตร่ตรองที่ค่อนข้างไม่ลึกซึ่งเสียเท่าไหร่นะจ๊ะอันนี้เขาเขียนเองเลยนะเพราะการแสดงนั้นเป็นการแสดงที่ไม่มีการบันทึกภาพและเป็นการแสดงในสถานที่ปิดส่วนคอนเสิร์ตของวง blackpink ในช่วงท้ายๆจะเห็นว่า costume ที่จัดให้ของทั้งน้องเจนนี่และลิซ่านั้นดูโป๊มากกว่าเดิมและไม่เหมาะสมในหลายโชว์จนเห็นความไม่สบายใจและไม่มั่นใจของน้องในการแสดงออกมาหลายครั้งซึ่งในหลายชุดนั้นก็เป็นการแสดงในสถานที่เปิดและบันทึกภาพได้ด้วยซ้ำนั่นเองจ้าแต่กระนั้นนะหากทาง Weibo จะแบนน้องด้วยเรื่องนี้1สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นคำตอบได้อย่างชัดเจนว่าไม่มีผลซ้ำยังจะเพิ่มความสนใจต่อตัวน้องลิซ่ามากขึ้นเสียด้วยซ้ำนะจ๊ะเอ้ยแอดถูกใจประโยคนี้มากๆเลยนะส่วนเรื่องที่มีบางท่านนะครับถามถึงความเหมาะสมที่น้องลิซ่าเนี่ยแสดงคาบาเร่ Crazy Horse ในปารีสนั้นข้าพเจ้าต้องขอเรียนด้วยความเห็นส่วนตัวเช่นนี้ขอรับท่านรู้จักความรักไหมขอรับความรักแท้จริงนั้นไม่ได้ซับซ้อนเลยขอรับเมื่อท่านรักรักก็คือรักในตัวตนของเขารักในสิ่งที่เขาเป็นรักในสิ่งที่เขาเลือกและรักในสิ่งที่เขาอยากจะทำสำหรับข้าพเจ้านั่นแหละขอรับคือความรักแต่หากเมื่อไหร่ที่เราบอกว่ารักใครสักคนแล้วเราเนี่ยจะไม่รักเขาเมื่อเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เรารักไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังหรือไม่ได้เป็นในสิ่งที่เราเนี่ยอยากให้คนนั้นเขากระทำนั่นเองจ้าสำหรับข้าพเจ้านั้นไม่สามารถเรียกมันว่าความรักได้เลยแม้แต่น้อยนั่นเป็นเพียงความต้องการของท่านในส่วนเดียวคือรักในสิ่งที่ท่านอยากจะรักอยากให้เป็นอยากให้ทำดังนั้นหลายคนมักจะไม่สมหวังในความรักนั่นเพียงเพราะว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่ท่านคิดว่ารักนั้นเป็นเพียงแค่ความต้องการในส่วนตัวเท่านั้นเองขอรับและประโยคตรงนี้ฟังให้ดีๆนะจ๊ะสำหรับคนที่เป็นแบบว่าแฟนๆน้องลิซ่าอย่างแอดที่รักไปถึงขั้วหัวใจกันแล้วนั้นประโยคนี้จะทัชใจมากๆเขาบอกว่าโปรดจงรักลิซ่าหรือใครๆในความเป็นตัวของเขาไม่ว่าเขาจะทำอะไรที่ถูกใจหรือไม่ก็ตาม เพราะว่าความรักที่แท้จริงนั้น มันจะมีเพียงแต่ความยินดีในสิ่งที่คนที่เรารักนั้นกระทำแล้วมีความสุขแม้ความสุขนั้นจะชมชอบหรือไม่ก็ตามขอรับก้าวกระบี่ลิลลี่อะไรประมาณนี้นะจ๊ะซึ่งต้องบอกบทความเขาที่เขียนถึงน้องลิซ่าของเราจะมาอ่านรอบไหนก็ซึ้งใจทุกประโยคจริงๆนะเพื่อนๆนะเพราะว่าแอดก็รักน้องลิซ่าอย่างไม่มีเงื่อนไขยกเว้นนะจ๊ะยกเว้นน้องลิซ่าไปขายยาหรือฆ่าคนตายอันนี้ก็เริ่มคิดแล้วนะแต่เราก็มั่นใจไงว่ามันจะไม่มีวันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นแน่นอนเพราะน้องลิซ่าของเรานั้นพิสูจน์ให้เห็นแล้วทุกวันนี้ว่าน้องเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็สู้ชีวิตแค่ไหนมีความอดทนอดกลั้นมุมานะพยายามฝึกฝนมีทั้งพรแสวงและก็พรสวรรค์ทำให้มีทุกวันนี้ได้นั่นเองจ้าอันนี้แอดเสริมเองนะเนี่ย อ่ะปรบมือเราเพื่อนๆคิดเห็นกับ2ข่าวอย่างนี้กันบ้างยังไงบ้างก็สามารถบอกแอดกันได้เลยนะจ๊ะอ่ะแล้ววันนี้ก็ไหนๆก็ปิดคลิปกันแล้วก็ขอเสริมภาพลิซ่าเอ็กซ์ลีนในไต้หวันเมื่อวานที่มีคนไปถ่ายมาเพิ่มเติมก็คือเป็นแฟนๆคนหนึ่งนะจ๊ะก็ต้องขอบคุณกันด้วยสำหรับภาพนี้นั่นเองนะสวยงามกันมากๆเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดคงต้องขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า